ไปมาแล้วไม่ได้สแตมป์อะสแตมป์ยัง พ่อพ่อแตมป์เหรอ สี่เด็กสองครับ
สองร้อยจ้ะ สามสี่ จ้า เตียง
ใช่ครับ
ทอนสิบเนาะ
<laughs> โอเค
จ้า
ไปทุกคน let's go เดินนำนะ
เขาใหญ่
เออ เดินจะเดิน
ดื่มน้ำอะไรกันอยู่อ่ะ
น้ำอารมณ์
เดี๋ยวจะถ้าเดินไม่ไหวไปรถกอล์ฟได้นะ
ครับผม ครับ เกินไกลไหม
ไปไกลไหมคะ
ห้าร้อยเมตรครับ
โอ้ คือรถเขาสแกนได้ไหมครับ อ่า let's go ที่นี่กางเต็นท์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
แล้วเวลาเราขนของขึ้นไปยังไง
เอารถส่วนตัวขึ้นมาได้เลยครับ
เอาขึ้นได้เลยใช่ไหมถ้าการกางเต็นท์
ใช่ครับ แล้วก็เต็นท์ก็จะจอดข้างล่างแล้วก็เดินเท้าไปอีกนิดนึงครับก็จะถึงจุดกางเต็นท์ครับแต่สามารถเอารถขึ้นไปได้เกือบถึงเลยครับ
อ๋อ อ๋อ
น้ำลงเล่นได้ตลอดทั้งทางครับซ้ายมือนี่ก็เล่นน้ำได้นะครับ
ครับ
ที่เรานั่งรถไปที่เรากางที่กางเต็นท์ไหมคะ
ไม่ครับลานกางเต็นท์จะแยกทางขวามือข้างหน้าครับ ด้านขวามือนี้จะเป็นร้านข้าวนะครับ
ครับ
อาหารตามสั่ง
นี่คือลานกางเต็นท์เหรอ
ใช่ครับขวามือด้านนี้จะไปลานกลางเต็นท์นะครับ
โอ้โห
โอ้โห
เดินเท้าขึ้นไปชมได้นะครับ
รถ
สองร้อยห้าสิบเมตรจากตีนเนินครับ
ต้องโฟ รถต้องโฟวิวเนี่ยขึ้นอ่ะ
ธรรมดาก็ขึ้นได้ครับรถกอล์ฟยังขึ้นได้เลยครับ
อ๋อ
มาไม่ได้ตลอดทุกทางนะครับชอบตรงไหนลงได้เลยนะครับทางด้านซ้ายมือนี้จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ห้องน้ำจุดสุดท้ายอยู่ทางขวามือนี้นะครับข้างบนนี่มีห้องน้ำนะครับ
ลานกางเต็นท์มีไหม
มีครับ
อ๋อ
ไม่ต้องลงมาข้างล่างเขากางเต็นท์นี่พร้อมครับ
<laughs>
มีไฟฟ้าไหมคะ
มีครับ ต้องตอบต้องมีปลั๊กยาวไป
อ๋อ
ครับเดินตรงไปตามทางที่ประมาณร้อยเมตรจะถึงน้ำตกนะครับ
โอเค อ๋อ โอเคครับ
ครับผม สามห้าสิบบาทครับ
อ้าวพี่ฟองเขาไม่เก็บตังค์ขอบคุณครับหรือยัง ขอบคุณพี่เขายัง
กิ้งก่า ของถามมาตัวอะไร
อันนี้ตัวอะไรอ่ะกิ้งก่า
ขี้ขี้กระป๋อม
กิ้งก่ากา
ตัวล้าง
กิ้งก่าตัวอะไรนะคะ
<laughs>
ตัวล้าง
กิ้งก่า
ตัวล้าง
ชื่อภาษากลางเรียกตะกอง
อ่าเห็นปะ
นะครับ
อ่า
ดูตามป้ายได้เลยครับมันเขียนไว้ให้อยู่
ตัวใหญ่ขนาดนี้
มันจะอยู่ตามริมน้ำตกอะครับมองดีๆอาจจะเห็นเขานะครับ
อ๋อ
อ๋อเหมือนเหมือนที่นี่ไง ไอ้สระบุรีอ่ะ
อยู่ตามริมลำธารเลย
ที่เขาขี่แคนูอ่ะ
ฮะ ระวังเลย โอ้ไม่กลัว
ข้าวลงมาแล้ว
อ่าสวัสดีครับ
ครับนู่นทางโน้นทางโน้น อ๋อมีพีระมิดด้วย
จะไปดูอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งถ่ายป้าจะทำกล้องนี้แล้วเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวมันซ้ำกัน
ไม่ใช่หมายถึงถ่ายเนี่ย
อุ๊ย
หารูปเหรอ
วิดีโอ
เหนื่อยมาก
มีโม
อ่ะก่อนไหลก่อนไหลมา เดินมาทางนี้สิ
โอ้ดูเพื่อนๆ ทางลง ไม่น่าเชื่อนะ สมัยหนุ่มหนุ่มไม่กลัวเลย นี่สี่สิบแปดแล้วไม่ไหว
โอ้ยตัวใหญ่มาก ปลาเนี่ยคือน้ำใช่ไหม เป็นปลาร้าได้ไหม
รู้เรื่อง
ปลาปลาไม่เรียกปลาอะไรอ่ะ ปลาบัว ปลาโหสลิง ไม่ใช่ ปลาบัว เออแล้วรองเท้าอยู่ไหนอะ แล้วรองเท้า
สวยไหม
สวย
ฟองสวยไหมครับ เฮ้ยฟองดูปลาอยู่ตรงนี้เหรอ
หล่นไปนั่งตรงนู้นจุ่มเท้าให้ปลาตก
ปลาพวง
แล้วถ้ามันตอดแล้วถ้ามันตอดตรงเท้าเลย
อุ้ยจับตัวกลางให้ป้าหน่อย และ เออ เสื้อผ้าเรามีเป็นกระเป๋า เขาไม่ให้
ไม่แล้วคืออยู่ตรงนี้ปลาตอดเต็มเลย ตอดเปล่าปลาตอดไหม ตอดไหม ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
โอ้ปลากัดหนูนะ
ระวังไปไม่ไปครับ
ไม่ไปนี่มาทางนี้มาทางตรงนี้นี่ ไปดูด้วย
เอามายืนถ่ายรูปคู่กันเลย
Beneath the sky so vast and free, a thousand paths are calling me. The rustling leaves, the ocean's roar. The world is waiting to explore. Take my hand, let's chase the sun. The road is endless, just begun. Mountains high and valleys deep, dreams awaken when nature sleeps. Take my hand, let's chase the sun. The road is endless, just begun. Mountains high and valleys deep, dreams awaken when nature sleeps.
อ๋อหลบรถแรงหน่อยครับรถแรงมา
ซ้าย
เลนซ้ายเลยจ้ะ เดี๋ยวปวดน่อง
The stars above, they light the way, guiding through the night today. The whispers of the earth below
เอาเร็วๆ แซงแล้วเนี่ย ไหวไหม กองกีตากร
remind us of the love we know.
รัตนติยาพร
หอบเลยสี่เมตร
เจจิลา
เจนจิราเหมือนอายุหกสิบ
<laughs>
The stars above, they light the way, guiding through the night today.
ไป
The whispers of the earth below
เข้าห้องน้ำ ก่อนไหม
remind us of the love we know.
โอเค มีห้องน้ำนะข้างบน ขามาขึ้นรถเนาะขากลับออกกำลังกาย เอานั่งรถ นั่งรถนั่งรถ เจนั่งรถลง
ตัวใหญ่กว่ารถ
เออไปงั้นพวกเราไปนั่งรออย่างนี้แหละ
จะออกตูดแล้ว
<laughs>
เนี่ยทางลงดูเหมือนไม่ไกลเลยแต่พอขึ้นมาดูเหมือนไกล
รถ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  โอเค จบแล้วทริปนี้ เขาเรียกอะไรทริปอะไรนะ ปุบ ปุบปับทริป ทริปน้ำตกพลิ้วเนาะ มาเที่ยวมาดูบรรยากาศแล้วก็มาล่าตาประทับของอุทยานใช่ไหม ไป เอาปิดกล้องหน่อยเร็วเร็ว
กดไลค์กดแชร์ให้น้องโฟนกดติดตามครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย นี่มีต้นไม้เลื้อยอยู่ข้างหลังด้วย
อ้าวไหนบอกจบแล้ว
อ้าว
<laughs> โอเค บ๊ายบายครับ